ใส่หางแรง
5ยกกำลังสองคูณ
ใส่แรง
สองทั้งหมดยกกำลังสอง
ใส่แรงใส่อีกแนะนำใส่หลายๆเลย
โอ้เดี๋ยว
สวัสดีครับทุกท่านฮะ
ต้องทอดไฟอ่อน ต้องทอดไฟอ่อนไฟแรง แป๊บนึงเบาแก๊สก่อน
เท่ากับ
ใส่หลายๆน้ำนะมันจะไง ใส่อีกจะแก้วนึงมันพอดีแล้วฮัน
สามยกกำลังแปด
เพื่อมันสีเดือดใส่เบิดแก้วเลยฮัน
บ่ได้
สามยกกำลังแปด
เป็นหยัง
ต้องคนจนกว่ามันจะแห้งนะกว่า
คูณ
2 ลบ 9
น้ำจะแห้งนะ
2ลบ6
ไม่ได้ลวกเด้
4
ต้องทอดจนกว่าน้ำมันจะแห้งค่ะ
9
เอาเห็ดไปเห็ดไป
1 9 4 9 5 8 10 6 5
เปิดได้ปะสวัสดีค่ะ
เอา
4ลบ1ก็เหลือ3
แล้วตัวนี้เสร็จยัง
แล้ว
ใช่ 12ลบ3เหลือ
12ลบ3อ๋อมันต้องตอบสิ
อันนี้คือการทอดกุนเชียงนะครับมี FC แนะนำว่านะฮะ
12 ลบ3 เหลือ
ให้ทอดด้วยน้ำก่อนพอใกล้สุกแล้วค่อยใส่น้ำมันเนาะนะครับซึ่งเราก็ไม่เคยทำสูตรนี้นะฮะ ใส่น้ำมากน้ำน้อยนะยังโต้เถียงกันอยู่เลยนะครับเมื่อกี้นะครับทุกท่านเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าจะใส่น้ำเยอะหรือน้อยนะครับเราก็ไม่รู้เนาะแต่ความคิดผมคือว่า
3แล้ว
ใส่น้ำให้เยอะๆแล้วคั่วให้สุกๆเดี๋ยวน้ำใกล้ๆแห้งเลยเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำมันอีกหน่อยนึงนะครับ แต่ปุ้ยเขาบอกว่าใส่ทีละน้อยนะซึ่งเรายังไม่รู้นะฮะทุกท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะ โต้เถียงกันนิดหน่อยนะครับ
ใส่น้ำน้อยคั่วให้น้ำจนแห้งแล้วเราค่อยใส่น้ำมัน
ต่างคนต่างเหตุผลนะฮะส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาลุ้นด้วยกันเนาะ
แล้วนั้นก็เลยได้3
เขาเป็นคนทำนะเราก็ต้องดูเขาเฉยๆเราแค่ นะครับคิดเอาเองแต่ว่า ยังไม่เคยทำนะฮะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้
ได้ยัง
ก็ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่
อันนี้เหลือสาม
ไอ้เจ้ากุนเชียงลงไปแล้วนะครับทุกท่านนะแล้วก็
สามลบหนึ่งเหลือสองนี้ก็คูณสอง
คนพอให้สุกเนาะสุกแล้วก็
คิด
ใส่น้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ
และวิเคราะห์ดี
FC อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้คือการทอดกุนเชียงนะครับซึ่ง มี FC แนะนำมาก็ขอบคุณมากนะครับและเราก็จะลองทำดูเป็นครั้งแรกนะครับของบ้านเราเลยนะทุกท่านนะครับผม นะครับไม่แน่ใจว่าจะอร่อยหรืออย่างไรนะครับทุกท่านก็ รอลุ้นไปกับพวกเรานะครับนะ รอสุกก่อนนะฮะตอนนี้รอให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนนะฮะ เดือดและเดือดคลักๆๆแล้วนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆเนาะ นี่เป็นไงโอ้โหกุนเชียงใกล้สุกแล้วนะครับอันนี้คือยังเป็นน้ำอยู่นะครับทุกท่านยังเป็นน้ำเปล่านะฮะไม่ใช่น้ำมันนะครับตอนนี้เราเป็นน้ำเปล่าซึ่งสูตรนี้ผมก็ไม่เคยทำเนาะอาจจะอร่อยก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราทอดน้ำมันแล้วมันจะมันแผลบเลยนะครับทอดด้วยน้ำมันเนี่ยนะครับทุกครั้งที่ได้มาเนี่ย เราจะทอดกุนเชียงด้วยน้ำมันแล้วทำให้รู้สึกว่ามันไม่น่ารับประทานนะฮะ อันนี้เราจะทอดด้วยน้ำเปล่าก่อนแล้วใส่น้ำมัน อีกนิดหนึ่งนะครับตามที่ FC ท่านแนะนำมา มันก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะฮะเนี่ย
วีลัมโบกินี่
ก็เหมือนเราลวกเนาะ ส่วนรสชาติจะคงเดิมหรือเปล่าโดนน้ำแบบนี้นะไม่แน่ใจนะทุกท่าน ไม่แน่ใจเลยจริงๆเนี่ยรอให้เดือดๆก่อนสักพักหนึ่งนะครับผม
ไม่ยังเดิน
อันนี้ตอนนี้ น้ำเริ่มแห้งเลยนะทุกท่านลองเขี่ยให้ดูสักหน่อยหนึ่งดีว่าแห้งแล้วเป็นไง อ๋อแล้วอาชิมรสชาติดีว่ามันเป็นยังไงก่อนใส่น้ำมันก่อนเติมน้ำมันดูว่า มันเลี่ยนไปไหมเพราะว่าน้ำมันเห็นเลื่อมๆอยู่ อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ไงลองชิมดูก่อน ลองชิมรสชาติดูก่อนว่าเป็นไง ได้ไหม
ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งน้ำมันทั้งนั้นนะ เพราะนี่มันก็ดูเลื่อมๆแล้วค่อยว่า นี่คั่วเลยนี่คั่วสุกเลยนี่ หรือว่ามันติดกระทะเอาถ้าไม่ใส่น้ำมัน อ่ะใส่หน่อยนึงก็ได้มั้งหรือยังไง ไม่รู้นะไม่เคยลองอ๋อทำดูไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก เดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่คราวหน้าเราก็อย่าทำแบบนี้แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็จะใส่น้ำมันแล้วสักหน่อยหนึ่งพอละช้อนเดียวพออ่ะพอละ
เอาทำไมพี่ไม่ได้กิน
โคลีโคลี ทอดกุนเชียงนะครับกับข้าวมื้อนี้ ซึ่งเด็กๆก็ชอบอกชอบใจกันเหลือเกินนะครับกุนเชียง ของแซ่บของอร่อยเนาะนะฮะ ได้แล้วเนาะ
คั่วให้เหลืองสักหน่อย
ให้เหลืองใช่ไหม
อืม
อันนี้เราใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนึงฮะ อร่อยไหมเอ่ยจะอร่อยไหมเอ่ยนะ รอลุ้นนะครับรอลุ้นอยู่ตอนนี้
ที่ทำการบ้านนะ
ได้ยังไง
ย่างย่าง
ยังอ่ะ
ให้มันดูเหลืองๆเหมือนกรอบๆอ่ะ
รออีกสักพักหนึ่งนะทุกท่าน ได้แล้วมั้ง
ได้
โอเคแล้วแหละ
เดี๋ยวละ
อร่อยแล้วแหละดูเมนูนี้ก็ อ่ะ เมนูกุนเชียงทอดนะครับ
ไม่ต้องเขียนหรอก
เป็นอาหาร ที่เด็กๆดูดิใส่น้ำมันนิดเดียวมันเลยเนาะ เยี่ยมเลย
น้ำมัน
น้ำมันออกจากไอ้เจ้ากุนเชียงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
จริงๆไม่น่าใส่เลยเมื่อกี้เนาะใส่ไหม
ไม่ต้องใส่
มันต้องใส่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ใส่ก็ มันก็ติดกระทะเนาะ
ไม่ต่างกันแต่ว่าก็ต้องใส่เพราะว่า ไม่รู้สิในเคล็ดลับที่เขาทำมา ไปดูมา
เคล็ดลับจากไหน
เห็นเขาใส่กันทุกงาน
ไม่งั้นมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมมันก็จะจืดเนาะ
มันจะจืดมันจะนิ่ม
กุนเชียงมันต้องมันเนาะแต่มันมากมันก็เลี่ยนนะ
นะ ใช่
แต่ว่าสูตรนี้น่าจะโอเคนะเดี๋ยวผมจะลอง
มันไม่แข็ง มันไม่แข็งเหมือนตอนทอดแค่น้ำมันอย่างเดียว
ใช่ไหม
อันนี้คือมันจะนิ่ม
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะทุกท่าน
รสชาติยังคงเดิม แต่เพียงแค่มันจะไม่แข็ง
โอเคอยู่เนาะ ได้อยู่ โอเคอยู่ โอ้นะฮะขอบคุณสูตรทอดกุนเชียงจาก FC เนาะนะครับ ที่คอมเมนต์มาบอกว่าให้ทอดกับน้ำเปล่าก่อน นะครับพอสุกแล้วค่อยใส่น้ำมันโอ้ นะซึ่งเป็นการถกเถียงของเราสองคนมากเลยไม่เคยทำเนาะว่าจะใส่น้ำมันเยอะใส่น้ำน้อยน้ำมันอะไรประมาณนี้เนาะเมื่อกี้นะครับสรุปแล้ว อร่อยนะผ่านนะครับผ่านนะครับนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับเมนูนี้วิธีทำแบบนี้นะครับ อร่อยนะครับการันตีโดยเอกกี้ซียูนะครับผม ให้ 5 ดาวนี่พี่น้อง โอเคนะฮะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ